ยังอีกเรื่องหนึ่งครับ อาจารย์ครับวันนี้เนี่ย นี่เราใส่เสื้อสีม่วงกันมา
ครับ
เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ ของ สมเด็จพระเทพผมคิดว่าเราเรียกถ้อยคำภาษาเวลาพูดถึงพระองค์ท่านแบบนี้เนี่ยมันจะ คล่องปากนะครับ และก็ที่สำคัญมันเป็นสิ่งที่ประทับอยู่ในใจเรา อาจารย์ นะครับก่อนที่จะถวายพระพรเนี่ยนะครับ อ่ะมีอะไรที่ประทับใจสมเด็จพระเทพบ้าง
ผมก็ถือว่าตัวเองมีวาสนาในชีวิตได้เข้าเฝ้านะครับ สองครั้งที่เป็นการถวายหนังสือนะครับ สองครั้งนะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยตอนผมเป็นนิสิตจุฬานะครับแต่ว่า
โอ้
นานแล้วนะครับแต่ว่ามีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟังว่าวันนั้นเนี่ยเสด็จมางานไหว้ครูของชมรมดนตรีไทย
ครับ
สโมสรนิสิตจุฬานะครับ แล้วก็ท่านก็มากราบคารวะครูที่สอนดนตรีไทยพระองค์ท่านนะครับ เสด็จมาที่ตึกแห่งหนึ่งนะฮะในจุฬาชื่อตึกจุลจักรพงศ์นะฮะ แล้วก็ต้อง ทรงขอ ทางจุฬาว่าให้จัดห้อง นะฮะ พิเศษที่ต้องไม่ต้องเดินขึ้นไปชั้น 4 ของตึกจุลจักรพงศ์ซึ่งบันไดสูงมากเพราะว่า ครูที่มาสอนดนตรีไทยให้กับนิสิตจุฬาในยุคนั้นเนี่ยนะครับ ท่านชื่ออาจารย์เจริญใจสุนทรวาทินผู้ล่วงลับแล้วก็อาจารย์เบญจรงค์ธนโกเศศเนี่ยอายุร่วม100 ปีนะ90 กว่าเกือบ100
โอ้ ครับ
ปี สองท่านนี้ก็เดินขึ้นบันไดตึกจุล4ชั้นเนี่ยนะครับ ท่านก็ขอทางจุฬาบอกว่าอย่าทรมาน
คนแก่เลย
คนแก่เลยนะฮะซึ่งเป็นครูถวายพระอักษรท่านเรื่องดนตรีไทยบอกว่าให้ไปสร้างห้องเล็กๆที่ใต้ศาลาพระเกี้ยวนะครับ เพื่อให้ครูไม่ต้องเดินขึ้นบันได4ชั้นนะเพราะว่าตึก
ยังไม่มีลิฟต์เหรอ
จุลจักรพงศ์ไม่มีลิฟต์ครับ
อ๋อครับผม
นะ ก็เป็นตึกกิจกรรมนักศึกษาไม่มีลิฟต์นะครับ ก็ขอทางจุฬาอย่างนั้นเป็นพระราชดำริขอทางจุฬาเพราะทรงสงสารครูที่เป็นคนแก่อายุเกือบ100
ครับ
ปีเสร็จแล้วจุฬาก็เชิญเสด็จไปเปิดห้อง ของชมรมดนตรีไทยที่อยู่ชั้นใต้ดินของศาลาพระเกี้ยวนะครับ นะคราวนี้ตึกจุลจักรพงศ์กับศาลาพระเกี้ยวเนี่ยอยู่ติดกัน แต่ว่าทางเชื่อมตึกเนี่ยเป็นทางทิ้งขยะ นะเป็นทางทิ้งขยะ เพราะว่าด้านหน้าตึกอยู่อีกคนละฝั่งนะครับนะ
ครับครับ
ด้านหลังตึกหันชนกันแล้วเป็นทางขยะเพราะเป็นโรงอาหาร
อ๋อ ครับผม
นะครับ ทางจุฬาเนี่ยผมจำได้ว่านั่งประชุมมีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประพจน์อัศววิรุณหการร้านทองที่อุทัยธานีคณบดีคณะอักษรศาสตร์นะครับท่านก็บอกว่า เนี่ย เดาได้เลยว่าเดี๋ยวจะเสด็จลงทางขยะไม่ยอมเสด็จทางที่เขาแบบเตรียมรถพระที่นั่งให้อ้อมไปเข้าด้านหน้า นะครับรับรองได้ว่าเสด็จทางขยะแน่นอนเพราะว่าทรงชำนาญเส้นทาง นะ
ในฐานะเป็นนิสิต
นิสิตเก่าท่านทรงชำนาญเส้นทางเนี่ย
เข้า
จุฬาก็เตรียมนะครับโดยการล้างทางขยะคือถังขยะที่มันเป็นถังถุงดำลากแล้วก็มีน้ำ
<laughs> อ่าอ่า
โรงอาหารเยอะๆแบบเหม็นๆเลย
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
แล้วก็แบบมี ที่ แบบเก็บขยะอยู่ระหว่างสองตึกนะครับ
อ่าอ่า
จุฬาก็คิดว่าเดี๋ยวต้องเสด็จลงทางอย่างนี้แน่ๆเลย
ครับ
นะฮะ ก็เคลียร์ขยะออกหมด
อ่า
ล้างจนสะอาด
อ่า ครับ
แต่ว่า จุฬาก็ไม่อยากให้เสด็จทางขยะหรอก
แต่ว่าเผื่อไว้
เผื่อไว้นะครับ
แล้ว
แล้วพอเสด็จลงปุ๊บจะไปเปิดห้องที่ใต้ศาลาพระเกี้ยวเนี่ยนะครับไปทรงเปิดเนี่ย ก็เสด็จลงทางขยะจริงๆตามที่ท่านอาจารย์ประพจน์ตามที่เราคาดการไว้ว่าเนี่ยนะนั้นก็เสด็จนะฮะอาจารย์ประพจน์ก็เดินไปทูลบอกว่าไม่เหมาะ
ครับ ตามที่คาดการณ์กันไว้
นะท่านก็แบบ คือความเป็นคนเรียบง่ายนะท่านก็
เรียบง่าย
พอมีคนก็สุดท้ายก็เลยทรงยอมเดินย้อนกลับเดินลงทางขยะจะขึ้นตึกแล้วนะ
อ่า
จะขึ้นตึกอีกไม่กี่ก้าวจะขึ้นบันไดอีกตึกหนึ่งละนะก็เสด็จ
อ่า เดินย้อนกลับมาทางขยะเดิมอีก
พระจะเดินย้อนกลับ มาทางขยะเดิมแล้วก็มาหน้าตึกแล้วก็ขึ้นรถพระที่นั่งไปลงหน้าศาลาพระเกี้ยวแล้วก็เดินเข้าอีกทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มาหน้าตึก ครับ ครับ
นะผมก็ ท่านก็เป็นเจ้าฟ้าที่ติดดินแล้วก็ง่ายที่สุดนะฮะรู้ว่า คล้ายๆกับท่านวางพระองค์แบบเรียบง่ายที่สุดแล้วไม่มีเจ้าฟ้าพระองค์ไหนท่านไม่ถือยศถืออย่างไม่
ครับ
ง่ายที่สุดแล้วครับเรียบง่ายที่สุดแล้ว
ครับครับ ครับ
นะครับนี่ก็เป็นความประทับใจว่าโอ้ เป็นเจ้าฟ้าเป็นลูกพระเจ้าแผ่นดินที่เรียบง่ายที่สุด
ผมก็มีเรื่องเล่านะ
ครับ
ผมพยายามจะคิดถ้อยคำนะที่จะเล่าให้ท่านผู้ชมนะ เนี่ย ผมกับพรรคพวกเนี่ยเคยนินทาพระองค์ท่านด้วยนะ
ครับ
ด้วยความน่ารักอย่างนี้ ตอนที่อินเทอร์เน็ตเข้ามาใหม่ๆอาจารย์ครับผมเนี่ยทำรายการ โทรทัศน์อยู่นะครับเป็นรายการไอทีแล้วก็พิมพ์หนังสือคู่กันด้วยนะครับ เราเนี่ยรับทราบมาตลอดเวลาว่าพระองค์ท่านเนี่ยสนใจเรื่องเทคโนโลยีเรื่องไอทีอะไรพวกนี้นะครับ ก็ทำเรื่องขอเข้าเฝ้าเพื่อที่จะถวาย เทปนะท่านผู้ชมอย่าไปคิดว่ามันเป็นแบบปัจจุบันเนี่ยเป็นเทปวิดีโออะม้วนใหญ่ๆเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
พร้อมทั้งหนังสือ ก็ได้เข้าเฝ้า นะ
อืม
โอ้โหเนี่ยโคตรจะตื่นเต้นเลยครับ เจ้าพนักงานก็บอกว่า เวลาพระองค์ท่านมายืนข้างหน้าเนี่ยอย่าไปจ้องหน้านะ อย่าไปจ้องหน้า พอเอาจริง ท่านมาโอ้ท่านคุยนานมาก เราจะยืนก้มหน้าไปก็ต้องจ้องหน้าแล้วรู้สึกผมไม่ใช้คำนะผมไม่รู้ว่าเหมาะสมไหมแต่พระองค์ท่านน่ารักจริงๆอ่ะ มันสิ่งเหล่านี้มันถึงประทับอยู่ในใจเรานะท่านก็พูดไปเรื่อยเราก็ดูเหมือนเวลาดูท่านตรัสเนี่ยมันเพลินมันมีความสุขอะไรแบบเนี้ยนะ เรื่องที่ คุยกันนานท่านก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนก่อนวันนั้นเนี่ยท่านโดนมดกัด ท่านโดนมดกัด ท่านก็เลย เข้าอินเทอร์เน็ต หาเรื่องมด เนี่ยทั้งคืนไม่ได้นอนเลย อ่านแล้วมันเพลินได้ความรู้สนุก เสร็จ ออกมาข้างนอกเนี่ย นินทาเจ้า
อืม
ท่านจะนอนแล้วมดไปกัดท่านได้อย่างไรเนี่ย
<chuckles>
ท่านเอาขนมไปกินบนที่นอนหรือเปล่า นะกราบขอพระราชทาน อภัย มันเป็นความรู้สึกคิดแบบ ด้วยความรักนึกออกไหมฮะนั่นแหละเป็นสิ่งที่เรียกว่าได้ใกล้ชิดที่สุดอีกครั้งหนึ่งก็ ห่างๆนะครับที่สยามพารากอน ระหว่างพระองค์ท่านเดินนะเราก็ต้อง ตามเดินดูตามเดินดูเพราะว่าเวลาดูแล้วมันมีความสุขนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่เอามาเล่าให้ฟังนะครับในวัน
อืม
คล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ท่านผมคิดว่าคนไทยทั้งประเทศรู้สึกเช่นเดียว กับผมกับท่านอาจารย์อานนท์นะครับ กับพระองค์ท่านนะครับขอให้ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนาน